ผมเคน ฉัฐเมศร์นะครับ วันนี้มาทำนายดวงกับ The Emperor Tarot เรามาเช็คกันหน่อยว่าพลังงานของ คุณ และคนที่มีประเด็นกับคุณ หรือคนในใจคุณวันนี้เป็นอย่างไรนะครับ หรือความรู้สึกที่มีต่อกันนะครับ วันนี้เป็นอย่างไร ขอดูทางฝั่งคุณก่อน นะครับ เจ็ดถ้วยนะครับ ช่วงนี้คุณเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ เป็นคนที่ เอ่อมีหลาย ๆ อย่างที่จะต้องจัดการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินความสัมพันธ์นะครับ โดยเฉพาะ เอ่อตัวเลือกอาจจะมีตัวเลือกอาจจะมี บางอย่างที่คุณจะต้องตัดสินใจนะครับ ว่าสิ่งไหนเหมาะกับคุณ สิ่งไหนไม่เหมาะกับคุณ หรือถ้าเกิดพูดถึงว่า <coughs> พูดถึงว่าความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไงใช่ไหมฮะ ตอนนี้ผมคิดว่าช่วงนี้คุณมีตัวเลือกหลาย ๆ อย่างที่จะต้องโฟกัสนะครับ มีหลาย ๆ อย่างที่คุณจะต้องโฟกัส รวมถึงว่า เอ่อ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีเสน่ห์มาก ๆ อ่า ต่อไป ขอดูทางฝั่งของเขาหนึ่งใบ เดี๋ยววัดกันใบต่อใบเลยดีกว่าเนาะ นะครับ The Hanged Man นะครับ ช่วงนี้เขาก็คิดมากวิตกกังวลเรื่องคุณนะครับ คิด ว่าเออคุณจะเป็นยังไง ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงนะครับ อ๋อผมว่าต่างคนต่างคิดมากแหละ คุณก็คิดเยอะ คุณก็คิดมาก เขาก็คิดมากเหมือนกันนะครับ ต่างคนต่างคิดถึงกัน The Hanged Man เขาวิตกกังวลเรื่องคุณนะครับ สำหรับคนที่มีประเด็นกัน ก็อาจจะมีความรู้สึก วิตกกังวลในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ หรือถ้าเกิดพูดถึงคนโสด เออไม่ได้โสดเดี๋ยวคนที่มี <coughs> มีแฟนแล้วแต่ มีปัญหากันนะฮะก็เหมือนกันนะครับเขาก็วิตกกังวลเรื่องคุณ อ่าต่อไป เจ็ดดาบ เอ้าทำไมของคุณขึ้นเจ็ดดาบอ่ะ มันเหมือนว่าช่วงนี้คุณกำลังซุ่มทำอะไรอยู่แน่ๆเลยนะครับ กำลังแอบทำอะไรกำลังใช้ความคิด กำลังมีการทำอะไร บางอย่างนะครับ ทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ อืม แอบคิดถึงเขาหรือแอบรักแอบชอบหรือเปล่านะครับ หรือถ้าเกิดเป็นคนที่มีประเด็นกันคุณอาจจะทำอะไรลับหลังเขานะครับ หรือในในที่นี้อาจจะไม่เชิงทำอะไรลับหลังในทางที่ไม่ดีก็ได้นะครับ หรืออาจจะมีในเรื่องของการกำลังทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นะครับ หรือถ้าเกิดมองในทางลบนะครับ ก็อาจจะเป็นในเรื่องของการแอบมีมือที่สามหรือเปล่า นะครับ ก็ ถ้ามีมือที่สามก็อย่านะครับ แต่ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่ามันอาจจะมีการแอบทำอะไรเป็นการแบบทำเพื่อทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์นะครับ ทำอะไรเพื่อความสัมพันธ์ Two of Cups นะครับ เขาคิดว่าคุณน่ะเป็นคู่ของเขานะครับ คุณเป็น คุณเป็นเหมือน ความรู้สึกดีๆ เขาเลยคิดมากเรื่องคุณนั่นแหละ เขามองว่าคุณเป็นคู่ครองของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่ เหมาะสมกับเขา เขารักคุณนะครับ ง่ายๆเลยนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวดูขอขยายเจ็ดดาบหน่อยดิ เรื่องอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นห้าเหรียญนะครับ ผมขยายออกมาเฉยๆนะ มันเป็นเรื่องของ เก็บการเก็บซ่อนความรู้สึกที่ มันเหนื่อยนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะมีเรื่องของ ความพยายามที่จะฟันฝ่าอุปสรรคในช่วงนี้ไปให้ได้นะครับ คุณเหมือนว่า คุณ คุณมองว่าคุณกับเขาอ่ะมีความสัมพันธ์ที่ยาวนาน แล้วก็ พยายามที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ ประคับประคองความสัมพันธ์ คุณแอบประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ให้มันเป็นต่อ ให้มันดำรงอยู่ต่อไปนะครับ เหมือนว่า เหมือนว่า เอ่อ ถ้าเกิดมีปัญหากันนะฮะ มันอาจจะเกิดความห่าง หรือ อาจจะเกิด อาจจะเกิดความรู้สึกบางอย่างในใจคุณ แต่คุณไม่ได้บอกหรอกว่าคุณอาจจะแบบรู้สึก คิดถึง รู้สึกเหนื่อย หรือรู้สึกแบบอยากจะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันดำรงอยู่ต่อไป คุณพยายามที่จะติดตามเขานะครับ ในความรู้สึก และทางเขา นะครับ Five of Wands ห้าไม้เท้า ถ้าเกิดพูดถึงว่าคุณสองคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนในเรื่องของการแก้ปัญหา หรือเป้าหมายในในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ อีกคนนึงก็ไล่ตาม อีกคนไม่เขาไม่เรียกว่าไล่ตาม อีกคนนึงก็พยายามจะ ประคับประคองความสัมพันธ์ในครั้งนี้ อีกคนนึงก็มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ไว้ชัดเจนแล้วว่า จะต้อง ไปถึงเป้าหมายด้วยกันนะครับ เป็นการวาง เอ่อความเห็นหรือ เป้าหมาย การแก้ปัญหาร่วมกันนะครับ เพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายเดียวกัน ก็ยังดีนะครับ มันเป็นเรื่องของการ มุ่งไปสู่เป้าหมายในความสัมพันธ์ในจุดเดียวกันนะครับ อย่างชัดเจน อืม หก หกเหรียญ นะครับ มันมีเรื่องของ เอ่อ คุณเป็นผู้ให้ คุณอาจจะเป็นคนที่รักแบบ รักแบบผู้ให้อะครับ ให้ความรู้สึกดีๆ ให้ความรัก พยายามให้ในสิ่งที่ตัวเองให้ได้นะครับ เป็นคนที่มีในเรื่องของความใจดี ความใจบุญสุนทาน เป็นคนที่ รู้ว่า เอ่อ เป็นคนที่รู้ว่าตัวเองอ่ะ เป็นคนที่ชอบให้ครับ เป็นผู้ให้ เป็นคนมีความสุขกับการให้นั่นเองนะครับ อือหือ แปดดาบนะครับ คนคนนี้เขา move on จากคุณไม่ได้หรอกนะครับเขาคิดมากเรื่องคุณวิตกกังวลเรื่องคุณ เขากำลังดูว่า เอ๊ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อนะครับเขาพยายามที่จะจัดการให้มันลงตัวให้มัน ให้ปัญหามันเคลียร์ได้ให้มันจัดการในเรื่องให้มันมีช่องทางในการที่จะดำเนินต่อไปในความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะครับ เด็กถือไม้เท้า นะครับ คุณก็ยังคงให้ความรักในครั้งนี้มันดำเนินการดำเนินต่อไป นะครับไม่ว่าคุณจะทำวิธีไหนจะค่อยๆประคับประคองไปต้องใช้ความใจเย็นหรือ จะมีการ take action แบบไหนคุณก็จะต้อง พยายามคุณคิดแบบนี้ว่ายังไงก็จะลองลองรอดูก่อนลองรอ ดูว่าจังหวะ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ The Moon คนคนนี้เก็บอาการเก่งเวอร์นะครับ ไม่ค่อยเผยความรู้สึกหรือถ้าเกิด อ่า โอเคผัก รสผักนะฮะเหมือนว่าเขาเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนครับเป็นผู้หญิงที่อาจจะโกรธง่ายหายเร็วเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งนะครับไม่ค่อย แต่หน้าเขาจะนิ่งๆออกเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะครับ แต่เขาเป็นคนที่จริงใจนะครับเป็นคนที่ ไม่ค่อยพูดความรู้สึกของตัวเองครับเป็นคนพูดอะไรยากไม่ค่อยเปิดเผยนะครับ เนี่ยฮะ คุณก็ยังคงพยายาม คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเรื่อยๆเชื่อยๆช้าๆจนอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะยังไงต่อเนี่ย มันจะเป็นไปในทิศทางไหนมันช้าเกินไปบางทีแต่มันมั่นคงนะ มันมั่นคงนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมั่นคงแต่มันอาจจะช้านะครับ มันอาจจะช้าไปหน่อย นะครับแต่คนคนนี้พยายามปรับอารมณ์บางอย่างของตัวเองอยู่นะครับ เหมือนเขารู้ว่าเขามีนิสัยไม่ดีในเรื่องของอาจจะเป็นเรื่องของอารมณ์เขาพยายามทำสมาธิพยายามปรับ พยายามปรับเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองให้มันไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดำเนินต่อไปได้นะครับ อ่า อ่าคุณก็มีความสุขดีช่วงนี้นะครับ คุณก็มีความสุขสมหวังในเรื่องของการงานการเงินอยู่กับ อยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับตัวคุณเองนะครับไม่หมายถึงว่าเอ่อ ตัวคุณนะครับ ตัวคุณเองอะตอนนี้ พยายามที่จะหา หาความสุขหาความ หาความมั่นคงให้กับความสัมพันธ์ในครั้งนี้พยายามทำอะไรก็ได้เพื่อที่จะ ให้ความสัมพันธ์ในครั้งในในครั้งนี้ฮะอุ้ย ขึ้นตรงกันเลยอะ สี่ไม้เท้าอะ ขึ้นตรงกันเลยคุณนี่คิดตรงกันนะเนี่ยคุณสองคนอะ คิดตรงกันนะครับ ผมว่าเร็วๆนี้น่าจะมีการสารภาพหรือการเปิดเผยความในใจกันนะครับ เอางี้ ผมจะบอกแบบนี้ คุณสองคนน่ะ คิดตรงกันครับ เหมือนรอวันที่จะเข้ามาพูดคุยกัน ในอีก step หนึ่งนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวผมขอขยับลงมาหน่อยได้ไหม โอเค ทีนี้ผมจะพูดแบบนี้ครับ ให้ถ้าเกิดคนที่รอความสัมพันธ์ อยู่หรือรอการพูดคุยให้รอก่อน ไม่ต้องรีบนะครับ ให้เราทำหน้าที่ของเราไป เก็บเงิน รอว่า อ่า เดี๋ยวได้เจอกันแล้วก็ก็คงจะ ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ อ่ะขอดูอารมณ์จากทางฝั่งเขาคำพูดที่เขาอยากจะสื่อสารกับเรา อืม โอเค <coughs> มา ข้อความ ที่เขาอยากจะสื่อสารกับเรานะครับ เอ้า เอาใหม่ เฮ้ยโห อะไรเนี่ย หล่นหมดเลย เดี๋ยว โอเคครับ มา จับหนึ่งใบ ข้อความจากทางฝั่งเขา You are so beautiful นะครับ เขาบอกว่าคุณอะ ดู ดูดี ดูสวยมาก ดูสง่างามนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายก็ดูดีนะครับ ทำไมคุณถึงต้องการเขานะครับ เขาก็ยังมีความไม่มั่นใจในตัวเองนะครับ มันเหมือนว่าตัวเขาเองอะ ก็อยากจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่า ตัวเขาทำไมคุณถึงเลือกเขานะครับ คุณจะเลือกเขาเหรอ ผมคิดว่าเขายังมีความไม่มั่นใจบางอย่าง นะครับ เขาอาจจะคิดมากจนเกินไป อืม อ่ะ นี่ฮะ เขาก็คาดหวังว่า คุณกับเขาจะได้ จะได้มาเติมเต็ม เป็นทุกอย่างของกันและกันนะครับ มันคือ ความรู้สึกความสัมพันธ์ที่ มีโอกาสเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หรืออาจจะมีโอกาสได้อยู่ร่วมกัน หรือเนี่ยฮะเขากำลังจะมาเชื่อใจคุณแล้ว นะครับ โหสิบสิบ โอเคนะครับ กี่นาทีแล้วเนี่ยสิบเอ็ด อ่าเดี๋ยวผมขอเปิดอีกสักห้าใบแล้วกันเนาะ มาดูกันว่า บทสรุปของความสัมพันธ์ในครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับ บทสรุปของมัน อ่า ช่วงนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่ คุณและเขา ทำสมาธิอยู่กับตัวเองออกหาคำตอบบางอย่างนะครับ ค้นหาหัวใจตัวเอง ค้นหาคำตอบ จนได้คำตอบแล้วว่า ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีเรื่องของความไม่เข้าใจในเรื่องของความสัมพันธ์ ว่าคิดแบบไหนรู้สึกอย่างไรนะครับ แต่ตอนเนี้ย มันมีความคิดที่จะ ทั้งคู่ต่างอยากจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ มีการ take action นะครับ มีม้าขาวม้าดำนะครับ มันเหมือนการ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะ เข้ามาเคลียร์ เข้ามา ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดำรงอยู่ต่อไปนะครับ เนี่ย อัศวินถือไม้เท้า นะครับ เข้ามาเคลียร์ปัญหาที่ยังไม่มีคำตอบครับ อะไรที่มัน รู้สึกว่า รู้สึกว่ามันยังไม่ได้คำตอบที่มันเป็นปัญหาเก่าๆ หรือ ความรู้สึกแย่ๆเก่าๆนะครับ อ่า มันจะมีการเข้ามาตกลง เข้ามาพูดคุยว่า เราจะเอายังไงกันดีนะครับ ในความสัมพันธ์ สองไม้เท้า อ๋อ สองไม้เท้าด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดให้ครบเลย The Tower Eight of Wands Eight of Swords โอ้ หก หกไม้เท้า มันมีการจบกันไปแบบกระทันหันนะครับ ก่อนหน้านี้ มันมีการจบกันไปแบบกระทันหัน เหมือนว่าจะมีปัญหากันทะเลาะกันนะครับ ขาดการติดต่อสื่อสาร โอ้ ความผูกพันนะครับ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันเป็นความเรื่องของความผูกพัน มัน ความผูกพันนี่ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าความรักอีกนะครับ ความผูกพันเนี่ย มันทำให้ คนทุกข์ได้ ทุกข์ใจได้ มันเหมือนว่าโซ่ทองคล้องใจนั่นเองนะครับ โซ่ทองคล้องใจ โอเค สำหรับวันนี้ ก็สรุปอีกทีนึงว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้ มันจะ มีทิศทางที่ดีขึ้น เดี๋ยวขอเปิด ไพ่นางฟ้าปิดจบ สองใบ พอละ สองใบพอ <coughs> นะครับ ช่วงนี้ให้ทำสมาธินะครับ ให้มีความสงบ ให้พยายาม คอมโพไมซ์ การประนีประนอมกำลังจะเกิดขึ้นนะครับ ให้ ให้ประนีประนอมกับตัวเอง ให้ประนีประนอมกับเขานะครับ อ่ะ แถมให้ไปสุดท้าย อ่ะ นะครับ communicate clearly พยายามเคลียร์พลังงาน หรือพยายามจัดการปัญหาต่างๆของตัวเองนะครับ ความคิดลบๆ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันให้พยายาม ให้มีความสุขกับชีวิตนะครับ แล้วก็รักษาความสงบของชีวิตอยู่แบบสงบสุขไม่ต้องไปทุกข์ไปร้อนกับเรื่องความสัมพันธ์มากมันเหมือนว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันจะเป็นไปในทิศทางของมันเองนะครับ มันจะมีมันจะมีจังหวะเวลาของมัน โอเคสำหรับวันนี้ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้ เอ่อก่อน ก่อนจะจบคลิปขอให้คนที่อยากดูดวงส่วนตัวแอดมาที่ แอท หนึ่งหนึ่งหก L L I I F นะครับ แอท หนึ่งหนึ่งหก L L I I F ใครผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้การงานการเงินมั่งคั่งการเงินบริบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องนะครับ มีความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่าง แล้วก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์ ประสบความสำเร็จมีความสมหวังตลอดไป สวัสดีครับผม